ครับสวัสดีครับนี่เจมาครับวันนี้ทำสถานตัวเช็คซ่อมกล่อง receiver นะครับตัว แกมมี่นะครับ Gmm แกมมี่นะครับ ไลน์นะฮะมีปัญหา เปิดแล้วไม่มีสัญญาณนะครับก่อนหน้านี้ก็มีอยู่แล้วก็ เป็นประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ ก็จะขึ้นตัวนี้จะเป็นไทยคม5นะครับ โอเคตอนนี้ต้องเลือกดาวเทียมด้วยนะครับกด Z นะครับ SAT ไปที่ไทยคม KU นะครับ ก็เลือกช่องแคมมี่นี่นะ ใช่ไหมกด info ให้ดูนะครับตอนนี้ต้องกด info ที่รีโมทนะครับ ตอนนี้จะขึ้นมีสัญญาณอยู่นะครับ เมื่อกี้ใช่ไหมมี search ไปนะครับจริงๆจะไม่มีสัญญาณครับมีค้นหาอัตโนมัติไปนะครับเมื่อกี้ก็ ทำการตั้งตัวนี้ติดตั้งแล้วก็ ค้นหาดาวเทียมนะครับเลือกไทยคมเป็น KU แล้วก็มากดค้นหานะครับ ขึ้นประมาณนี้นะฮะค้นหาแล้วกด โอเคไปถึงมีรายการขึ้นมานะฮะแต่ก็ ไม่มีสัญญาณ ดูไม่มีสัญญาณแต่ไม่มีภาพนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวกดเข้าเมนูนะตัวนี้จะเป็นหัว ค่าเดิมอยู่นะฮะเนี่ย ตั้งค่าดาวเทียมนะครับเนี่ย ตัวนี้จะเป็นค่า LNB นะครับเป็น 11300 นะครับเพราะรุ่นใหม่เป็น Universal นะครับเป็น11 10600 นะครับ โอเคแล้วใช่ไหมต้องเปลี่ยนหัว LNB นะเป็น Universal กดเลื่อนนะครับเดี๋ยว เปลี่ยนนี่นะฮะ1110600นะครับตอนนี้จะยังไม่มีสัญญาณครับ โอเค ช่างแมวก็เตรียม อะไรมานะครับ เป็นหัว ต้องเป็นหัวตัวเดิมจะเป็นหัวทูนะครับตอนนี้ก็ จะใช้เป็นหัว PI ตัว K1 นะครับ K1 เป็น Universal นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูด้านบนนะครับต้องไปเปลี่ยนบนดาดฟ้านะครับ ขึ้นมาบนดาดฟ้าแล้วนะครับจะมีจาน อยู่2ใบนะครับน่าจะเป็นใบนี้ จาน True Move เนี่ยนะฮะ โอเค ยืนยันแล้วเจ้าของก็ จำได้ว่าน่าจะเป็นใบนี้นะครับ ใบนู้นไม่น่าใช่
ใบขางอนี่แหละ
ใบขางอนี่นะ สายวิ่งไปโน่นนะครับ โอเค ใช่ไหมก็จะทำการเปลี่ยน หัว Universal แป๊บนึงนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องสวมปลอกด้วย หมุน F ไทยกัน อ๋อ นี่จะมีรอย spark อยู่นะครับ รอย arc ของหัวอยู่ น้ำเข้านะครับตอนนี้ใช่ ใส่ สี่แฉกหมุนออกนะครับ โอเค ปัญหาก็เรื่องหมุนหัวนี่แหละหมุนออกง่ายก็ง่ายนะครับ โอเค นี่ตัวนี้มันเหมือน Universal แล้วนะ เบาๆไม่แน่ใจ ตอนนี้ก็จะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับเนี่ย250 240 230ก็ กลางจาน 240 นะครับ ตัวเลขนะฮะ240 ให้อยู่ตรงกลางนี่นะ โอเค มาขัดล็อกตัวนี้ก็เปลี่ยน F ไทนะครับไอ้ ขัด ขูดหน่อยนะครับ ให้เป็น ใส่ปลอกกันน้ำหน่อยนะครับ โอเคแล้วก็ต่อ ตัด ทำใส่ F ไทใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็หมุน หัว LNB เข้าไปนะครับ ให้ F ไทเข้าไป ให้แน่นนะแล้วก็เลื่อนปลอกใส่เข้าไป กันน้ำนะครับ โอเคครับคันเซ็ตก็ล็อกให้แน่นนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปดูสัญญาณข้างล่างอีกทีนะครับ หวังว่าคงจะถูกจานนะ เจ้าของบอกว่าใช่นะ นี่เบาๆว่ะ โอเคก็มาดูสัญญาณนะครับ ตัวนี้ต้องตั้งเป็น Universal นะครับ ส่วนก็ 9750-1060 นะครับ ความถี่ก็1 EP นะครับ 12687 symbol rate 30,000นะครับ พอร์ตแนวรับก็แนวเวอร์นะตัว V โอเค แล้วก็ลองใช้ ค้นหาดูก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่มีสัญญาณอยู่นะแป๊บนึง เดี๋ยวฉันจะลองค้นหาใหม่นะครับ อัตโนมัติกัน ลองให้เขา search ช่องรายการเข้ามาก่อนนะ ตัวนี้ OTA ยังไม่เข้าอยู่เลย ให้ดูก่อน ว่า search ช่องรายการมาประมาณนี้อยู่นะ นี่เป็นความถี่ Universal กันนะ จะได้เป็นการเช็คด้วยว่า รับได้ รอ search แป๊บนึงครับ ใหม่อ่ะตอนนี้ก็ลอง search แล้วก็นี่ดูนะครับ มาแล้วช่องรายการแต่ว่ายังไม่ OTA นะครับเดี๋ยวแป๊บนึง ต้องเข้าเมนูใหม่นะฮะ ไปติดตั้ง ต้องไปที่เครื่องมือครับ เมนู แล้วก็เลื่อนไปที่เครื่องมือนะครับ ไปดูที่ค่า OTA ด้วย ตัวนี้ตั้งเป็นไทยคม KU band เนี่ยความถี่ ตัวนี้มาแล้วนะงานตั้ง นี่แล้วก็กดเริ่มนะครับ ตัวนี้ที่เราตั้งไว้นะ16 30,000แล้วก็กดโอเคนะครับ ตั้งค่า OTA อัปเดต OTA 100% แล้วฮะแล้วก็ดับนะครับ โอเค ติดใหม่นะครับ โอเคเริ่มทำการ OTA นะครับ ถ้าอย่างนี้ใช้ได้แน่นอนนะครับ ถ้าไม่ขึ้น OTA จะใช้ไม่ได้นะครับ ก็เปลี่ยนแล้วต้องปรับแนวเวอร์ด้วยนะครับต้องขยับหัวซ้ายขวา ต้องตั้งค่า OTA ด้วยเป็นแนวเวอร์นะครับ ไม่งั้นเครื่องจะไม่ยอม OTA นะครับ เปลี่ยนหัวใหม่แล้วก็ยังไม่ OTA ทีนี้ก็รออัปเดตให้ได้ 100% นะฮะอันนี้33 40% แล้ววิ่งเร็วอยู่นะครับ41แล้ว ฟื้นเลยนะฮะ49ก็ถือว่าเร็วอยู่นะ ตัว downloading นะฮะ 64 65แล้วนะฮะ ตอนนี้83 84 85%แล้ว90แล้วใกล้เต็มร้อยแล้วครับ ใกล้แล้ว โอเคแล้วก็ burn นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะห้ามถอดปลั๊กนะครับ เพราะว่า โอเค95 burn 2รอบนะครับ burning โอเคก็ดับนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าจอนี้ ตรงไหนเนี่ย นี่ขึ้นช่องเนี่ย นี่ตั้งรับภาพเข้ามาแล้วนะ รอแป๊บนึงครับโอเค กำลังบูตอยู่ ไปไทยคม5อยู่แล้ว อะไรวะ KU band วะ โอเคช่องมาแล้วนะฮะ
เป็นไงคะ เป็นไงคะ
Info ครับ ความถี่ OTA ก็ช่องนี้ฮะช้อปปิ้งนี่นะครับ
ในตลาดนัด
โอเคใช้ได้แล้ว
กี่รอบจะกี่รอบจะยืดกี่ครั้งทรงก็ยังสวยจ้ะนี่แหละคุณภาพเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะถ้านั่งดูอยู่นะคะไม่ใช่แค่สาวมหาลัยที่จะใส่ไซส์ S หรือ XS ก็ใส่ตัวนี้ได้แต่ถ้า ทำเคยมาคูกับมันตาเย่ทำเข้มทำเคยได้
โอเค แก้ปัญหาคงต้องกดเนี่ย
แต่กระนั้น การเปลี่ยนแปลงของแบบบ้าน
ต้องกดติ๊กนะ
เข้าสู่สังคมสูงวัยที่มีคนสูงอายุจำนวนมาก
โอเค นี่ลองปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ
ส่งผลให้ครอบครัว
ดูสิ จำเป็นC band อยู่เรื่อยเลย เปิดปิดแล้วเปิดใหม่ก็ยังจำมาที่ C band นะครับ นี่นะ นี่มาเลือกมาที่ไทยคม
จากสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ก่อนนะครับแล้วก็
จะไม่มีคำว่าสถานที่ราชการห้ามเข้าอีกต่อไปค่ะ
จะกดเป็นไอ้นี่ดู
โดยเฉพาะที่โรงเรียนเทศบาลวัดศรีทวีแห่งนี้นะคะได้เปิดให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
9 9 8 8 ดูนะฮะ ลองให้ค้นหาอัตโนมัติ โอเค ลองงานดูแล้วก็ให้จำค่า C band ใช้ได้ไหมนะฮะ ไอ้มี KU band ครับ ก็คือให้ค้นหา ค่าหัว LNB ใหม่นะครับ ให้จำเป็น KU band ก็จะต้องรออัพ จาก0ถึง100นะครับ รอดูแป๊บนึง โอเคครับ ตอนนี้ก็ โอเคนะฮะจำนะฮะใส่9988 ก็มาจำที่ KU band แล้วนะ เวลาปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่ก็จะจำนะลองอีกทีนะ ปิด กล่อง receiver นะครับ จะมี เปิดใหม่ครับ ปัญหาเปิดแล้วมันต้องขึ้น ช่อง KU band เลยนะครับ KU band โอเคครับกำลังบูตนะครับ โอเค
ละเอียดจริงๆ
ขึ้นช่องมาโอเคนะครับ มีภาพก็โอเคนะครับ
ของขวัญไม่เป็น
ก็อยู่ที่ C band แล้วนะครับ ก็ลองใช้
ดีไซน์กล่องบอกแล้วว่าคุณจะ
ลองไปหาก็ใช้ 9988 ดูนะครับ
มอบเป็นกล่องพร้อมมอบอย่างนี้เลย
โอเค ช่างแมวก็ขอจบในทางการตรวจเช็คซ่อมนะครับ
แน่นอนไม่ต้องลุ้นว่า
สัญญาณดาวเทียมกล่อง Gmm นะครับ
ผู้ใหญ่จะประทับ
อาการรับสัญญาณภาพไม่ได้นะครับ ยังไงช่วยกดติดตาม Subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมว ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับเริ่มทำงาน
รับรองว่าถูกใจอย่างแน่นอนเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วอย่างคุณ